คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับสูตรแต้ม3ตัวบนสูตรที่2นะครับ เราสู้จนถึงหยดสุดท้ายนะฮะ กดติดตามเพื่อเทียบค่าตัวเลขด้วยนะครับ สำหรับของแต้มรวมสูตรที่2เข้าต่อเนื่องนะ จาก31เป็น32งวดครับขออนุญาตเป็นตัวเลขครับ เป็น32ว่ามีสะดุดอยู่2วันนะครับ ล่าสุดเข้านะครับ ไม่ได้หลุดนะครับ ต่อมาครับเรามาดูนะครับวิธีการคำนวณนะครับ ในวิธีการคำนวณนะครับ เราใช้ในส่วนของหลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ5บวก7เป็น12 12บวก5 12บวก5เป็น17ครับอันนี้ค่าคงที่ข้างล่าง12บวก5เป็น17 7บวก4เป็น11จะ1 1บวก2คงที่เป็น3 3บวก1คงที่เป็น4 4บวก2คงที่เป็น6 6บวก9เป็น15ใส่5 5บวก3คงที่เป็น8ได้7 1 3 4 6 8 7 1 3 4 6 5 8 7 1 3 4 6 5 8นะครับเรามาดูนะครับ แต้ม3ตัวบนนะครับ1กรกฎาคมครับออก258 258ได้แต้ม5ครับ258ได้แต้ม5ต่อมาครับ1กรกฎาคม63คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้602 547 602 3547 602 3547 16กรกฎาคมครับออก286 28 286 28เดี๋ยวกันนะครับ 286 ได้แต้ม6ครับ ต่อมาครับ ต่อมา 16 กรกฎาคม 64 คำนวณแต้ม3 แต้ม3ตัวบนออกมาได้ 935 6870 935 6870 นะครับ 1 สิงหาคมครับ ออก 391 391 ได้แต้ม3ครับ 1 สิงหาคม 64 คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้ 1578092 1578092 นะครับ 16 สิงหาคมครับ ออก 811 811 811 ได้แต้ม0ครับ16 สิงหาคม 64 คำนวณแต้ม3 16 สิงหาคม 63 คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้ 5912436 5912436 นะครับ 1 กันยายนครับ ออก 997 997 ได้แต้ม5ครับ 16 กันยายน 63 คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้ 1578092 1578092 นะครับ 16 กันยายนครับ ออก 083 083 ได้แต้ม1ครับ 16 กันยายน 63 16 กันยายน 63 คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้ 0467981 0467981 นะครับ 1 ตุลาคมครับ ออก 893 893 893 ได้แต้ม0ครับ 1 ตุลาคม 63 คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้ 602 357 602 3547 602 3547 ครับ 16 ตุลาคมครับ ออก 051 051 ได้แต้ม6ครับ 16 ตุลาคม 63 คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้ 824 5769 824 5769 นะครับ 1 พฤศจิกายนครับ ออก 404 404 ได้แต้ม8ครับ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้ 408 12 1325 408 1325 นะครับ 16 พฤศจิกายนครับ ออก 61 661 661 ได้แต้ม3ครับ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้ 5912463 5912463 1 ธันวาคมครับ ออก 994 994 ได้แต้ม2ครับ 1 ธันวาคม 63 คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้ 0467981 0467981 นะครับ 16 ธันวาคมครับ ออก 0303 303 ได้แต้ม6ครับ 16 ธันวาคม 63 คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้ 0467981 0467981 นะครับเราดู 046 7 0467981 นะครับ 30 ธันวาคม 63 ออก 628 ได้แต้ม6ครับ มาสกุมีนะ 30 ธันวาคม 63 คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้ 1578092 1578092 นะครับ 17 มกราคมครับ ออก 395 395 ได้แต้ม7ครับ 17 มกราคม 64 นะครับ คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้ 3790214 3790214 379 379 0214 3790214นะครับ1กุมภาพันธ์ครับออก307 307ได้แต้ม0นี่แต้ม0นะ1กุมภาพันธ์64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้1578092 1578092 1578092ครับเรามาดู15780 1578092โอเคนะครับ16กุมภาพันธ์64นะครับออก603ได้แต้ม9มาสกุมีนะ16กุมภาพันธ์64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้2689103 2689103 2689103นะครับ1มีนาคมออก538 538ได้แต้ม6 1มีนาคม64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้1578092 1578092 1515780 9 1578092นะครับ16มีนาคมครับออก422 422 422ได้แต้ม8ครับ16มีนาคม64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้5912436 5912436นะครับเรามาดู5912436 5912436นะครับ1มีนาคมครับออก270 789ได้แต้ม9ครับมีแต้ม9นะเมื่อกี้นี้นะครับแต่อันนี้เป็นหลุด1เมษายนที่หลุดครั้งที่1นะครับหลุดก็คือหลุดผมจะคำนวณอย่างนี้แหละครับนะตรงไปตรงมานะครับใครว่าไงผม <laughs> ไม่ได้ซีเรียสนะฮะว่าเราคำนวณตรงไปตรงมาเนาะ16เมษายนครับคำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้3790214 3790214นะครับ2พฤษภาคมครับออก272 272ได้แต้ม1ครับ2พฤษภาคม64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้2869013 2869013 2869013 2869013ครับไปดูนะครับ16พฤษภาคมครับ16พฤษภาคมออก579 5 5 7 9ได้แต้ม1ครับแต้ม1ต่อมา16พฤษภาคมครับคำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้0467981 0467981นะครับ1มิถุนายนครับออก972 972 9 9 7 2 9 7 2 9 7 2ได้แต้ม8ครับ1มิถุนายน64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้9356870 9356870นะครับเรามาดู16มิถุนายนออก861 861 8เป็น15ได้แต้ม5ครับ16มิถุนายน64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้2689103 2689103 2689103ครับลองดู 2689103นะครับ1กรกฎาคมครับออก5175บวก6เป็น5บวก1เป็น6 6บวก7 13โอเคมีแต้ม3ครับแต้ม3เข้ามาครับ1กรกฎาคม64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้9อันนี้หลุดนะครับหลุดเป็นครั้งที่2เพราะมันมีหลุด32งวดหลุด2งวดนะครับ1 2ข้างบน1งวดทั้งนี้1งวด16กรกฎาคมครับคำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้5912436 5912436 5912436 1สิงหาคมครับออก261 261 261เป็นแต้ม9ครับมีแต้ม9 1สิงหาคม64คำนวณแต้ม2แต้ม3ตัวบนออกมาได้5912493 5912436 5912436 5912436นะครับลองดู5 5912436 5912436นะครับ16สิงหาคมครับ7ออก750ได้แต้ม2เมื่อกี้มีแต้ม2นะ16สิงหาคม64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้5912436 5912436 1กันยายนออก475 475 475ได้แต้ม3ได้แต้ม6ครับ1กันยายน64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้1578092 15780 9 1578092 16กันยายนออก935 935 935ได้แต้ม7ครับ16กันยายน64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้0467981 0467981นะครับ16ตุลาคมครับออก171 171 7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9ได้แต้ม9นี่นะครับ ต่อมา1ตุลาคม64นะครับ เราคำนวณกันหน่อย5บวก1เป็น6 6บวก5เป็น11เศษ1 1บวก4เป็น5 5บวก2เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก2เป็น10เศษ0 0บวก9ได้9 9บวก3เป็น12เศษ2ได้1578092 1578092นะครับ16ตุลาคมครับออก386 372 2ตัวหน้า38 372 3บวก7เป็น10 10บวก2เป็น12ได้แต้ม2มีแต้ม2นะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของงวดปัจจุบันนะครับ386 372 3 38 3บวก2เป็น5 3บวก2เป็น5นะ5บวก5เป็น10เศษ0 0บวก4ได้4 4บวก2เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก2 7 8เป็น9ได้9 9บวก9เป็น18เศษ8 8บวก3เป็น11เศษ1นะได้แต้ม0 4 0 4 0 4 6 7 9 8 1นะครับ นำมาไปเทียบกับสูตรที่อีกสูตรที่ผมลงให้นะ capture ได้เลยครับ อันนี้เป็นสูตรของแต้ม3ตัวบนสูตรที่2รู้สึกน่าจะไปเทียบสูตร2สูตร3นะผมน่าจะลงผมลงมาเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าผมไม่แน่ใจผมลงสูตร1หรือสูตร3ไว้นะครับเรามาดูนะครับ มีเวลาซื้ออยู่นะครับลอตเตอรี่นะ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำคัญกดติดตามเพื่อเทียบตัวเลข รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ